กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาน
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
รวมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร
ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
อุตุนิยมวิทยา
เพื่อประชาชน
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยให้กรมอุตุนิยมวิทยาช่วยดูแลไหมคะ วันนี้มีฝนตกบางพื้นที่พกร่มออกไปด้วยนะคะ อากาศหนาวแบบนี้อย่าลืมห่มผ้าให้มิดชิดด้วยนะจ๊ะ ท้องฟ้าแจ่มใสแบบนี้ไปเอาติ้งต่างจังหวัดดีกว่าค่ะ
ไม่ว่าจะร้อนฝนหนาว กรมอุตุนิยมวิทยา พร้อมรายงานคุณทุกสถานการณ์ อัปเดตข่าวพยากรณ์อากาศได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แอปพลิเคชัน Thai Weather และสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาน
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
ในสุดสามปัญหา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังที่รับชมทางถ่ายทอดสดในเพจของกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่ในขณะนี้ขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอากาศบ้านเราค่ะวันนี้อยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศแล้วก็ผอ.สมควรต้นจานผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศนะคะสวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับสวัสดีครับดีเจปินท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรามารายงานสภาพอากาศให้ท่านพี่น้องประชาชนได้รับชมในช่วงวันหยุดวันชดเชยของเอ่อวันนี้เป็นวันพืชมงคลนะคะพระโค
วันพืชมงคล นะครับ
เสียงทายกินอะไรกินหญ้าใช่ไหมคะ
กินหญ้า กับกับน้ำนะครับ
กินหญ้ากับน้ำพยากรณ์ว่าท่าน
น้ำท่าบริบูรณ์ดี
สมบูรณ์ดีบริบูรณ์ดีนะคะแล้วก็เศรษฐกิจก็จะดีด้วย
ครับ ครับ ก็การคมนาคมสะดวกแล้วก็รุ่งเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็อยู่กับดีเจอีทอำนาจนะคะควบคุมเสียงนะคะท่านผู้ฟังก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามสภาพอากาศกับเราได้นะคะได้ที่ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สามแล้วก็ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่นะคะพระโคดเสี่ยงทายละทีนี้ในเรื่องของการพยากรณ์อากาศล่ะคะผอ.คะ
ครับ ก็ตอนนี้ต้องมาติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับช่วงนี้อากาศอาจจะเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน
ค่ะ
<laughs> หนาวนี่ยังไม่หนาวเนาะ
หลาย สภาพมีเย็นอยู่วันหนึ่งที่
<laughs> มีเย็นอยู่วันหนึ่ง
ที่ฝนตกหนักๆวันที่เจ็ดนะคะแล้วก็ตกตอนเย็นนี่อากาศเย็นมาก
นะครับ อากาศเย็นลง นะครับเพราะเราก็ช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะมีความแปรปรวนนะครับเพราะเป็นช่วงที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนถ่ายฤดูฤดูกลางนะครับจากฤดูร้อนเนี่ยจะไปเข้าสู่หมวดของฤดูฝนนะครับซึ่งช่วงนี้ทิศทางของลมเองนี่ก็เรียกว่ายังค่อนข้างจะมีความผันผวนอยู่นะครับวันนี้อาจจะมีลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้นะครับวันนี้ดูแล้วนี่ในขณะนี้เองเนี่ยนะครับสถานการณ์ของฝนก็เริ่มมีการกระจายค่อนข้างจะ
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับบางจุดก็ฝนอาจจะยังไปไม่ถึงเนาะก็ท่านผู้ฟังที่รับฟังเราอยู่ก็ต้อง
ค่ะ
ใจเย็นนิดนึงนะครับ
ค่ะ ผอ.คะวันนี้มีการตัวการตัวแปรอะไรบ้างคะสำหรับอากาศบ้านเราวันนี้
ครับ วันนี้ตัวแปรหลักๆก็จะเป็นเรื่องของ ลมนี่แหละครับที่จะมีเป็นมีผลที่จะทำให้เรื่องของฝนที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทางด้านอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้จะเห็นสังเกตเห็นว่าในพื้นที่บริเวณภาคใต้เนี่ยที่เราให้ได้ติดตามนะครับระหว่างวันที่แปด เก้า สิบเนี่ยนะครับจะมีลมตะวันออกพัดเข้าไปหาฝั่งเพราะฉะนั้นเช้าตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งช่วง
ค่ะ
ใกล้บ่ายใกล้เที่ยงใกล้บ่ายเนี่ยนะครับก็เริ่มมีเมฆฝนปกคลุมในบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมากขึ้นโดยเฉพาะพี่น้องตั้งแต่จังหวัดชุมพรเนาะเพราะว่าเรื่องถามหาฝนกันค่อนข้างเยอะทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็น่าจะเริ่มมีโปรยปลายมาบ้างแต่อาจจะยังไม่ถึงกับหนักนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆก็เพิ่มความชื้นในอากาศได้
ค่ะแสดงว่าวันนี้นะคะ น้ำหนักในเรื่องของฝนเนี่ยไปเน้นทางภาคใต้เป็นส่วนใหญ่
ที่จริงได้เกือบจะทุกภาคเลยนะครับวันนี้เนี่ยการกระจายเช้าๆถึงเที่ยงเนี่ยจะเห็นว่าภาคใต้เนี่ยจะมีฝนเข้ามาก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากลมตะวันออกที่มีความชื้นสูงนะครับแต่ว่าช่วงบ่ายเป็นต้นไปเนี่ยในบริเวณประเทศไทยตอนบนก็คือคำว่าตอนบนนี่ก็คือภาคเหนือ
ค่ะ
ภาคอีสานนะครับภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะเริ่มมีฝน
ค่ะงั้น งั้นขอเจาะลึกเลยดีกว่านะคะผอ.คะเพราะว่าเพื่อไม่กันเป็นการเสียเวลา
ครับ ครับ
เห็นบอกว่าผอ.บอกว่ามีฝนทุกภาคแล้ว
ครับ ครับ
วันนี้ภาคเหนือเป็นยังไงบ้างจะหนักหน่วงแค่ไหน
เหนือวันนี้ยังให้หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับการกระจายก็ค่อนข้างจะดีอยู่เพราะว่าวันนี้มีแนวสอบของลมอย่างที่เรียนนะครับว่าจะมีโอกาสฝนกระจายได้หลายๆพื้นที่นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ระมัดระวังนิดนึงนะครับช่วงนี้ยังมีอย่างในแม่ฮ่องสอนเองอากาศยังร้อนจัดอยู่ดังนั้นเวลาที่เกิดฝนส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างนั้นวันนี้ขอชี้พิกัดจังหวัดเลยค่ะ
พื้นที่พื้นพื้นที่ก็จะเป็นทางบริเวณภาคเหนือตอนล่างนะครับโดยเฉพาะจังหวัดอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์นะครับเชียงรายลำปางลำพูนนี่หลายจังหวัดนะครับแต่ว่าฝนเนี่ยการกระจายเนี่ยอาจจะยังไม่ทุกพื้นที่อาจจะกระจายเป็นจุดๆนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าโอกาสจะเกิดขึ้นวันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาคเหนือนะครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทีนี้มาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นเดียวกันนะครับฝนอาจจะ อยู่ทางซีกตะวันตกเนาะวันนี้เน้นชัยภูมิเลยนะครับ นครราชสีมานะครับทางขอนแก่นนะครับทางด้านนี้สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับเป็น
ค่ะ วันนี้สังเกตว่าภาคอีสานรู้ รู้สึกว่าจะได้น้อยจังหวัด
ครับ วันนี้เรื่องเนื่องจากว่าทางซีกตะวันออกเนี่ยลมเนื่องจากลมจะเป็นลมใต้มากกว่านะครับก็เลยทำให้ฝนจะอยู่ทางด้านซีกตะวันตกแทนนะครับ
ค่ะ ค่ะก่อนไปภาคกลางนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมขออนุญาตตัดไปรับสาย
ครับ ครับ
ท่านผู้ฟังจากคุณเจเจสมุทรสาครค่ะ
อ่าครับ
คุณเจเจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เอ่อมีเมฆเป็นบางส่วนแล้วก็แดด
อืม ยังร้อนอยู่เนาะ
มีแดด ยังร้อนอยู่ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าช่วงบ่ายพวกช่วงบ่ายค่ำนี้จะมีฝนใช่ไหมครับ
ต้อง อ่าระมัดระวังด้วยนะครับวันนี้ตอนนี้ก็เริ่มมีตกเข้ามาแล้วที่นครปฐมนะดูจากภาพล่าสุดนี้ก็อยู่
อ๋อ
ค่ะ
แถวเอ่อแถวแถว เอ่อเดี๋ยวขอดูนิด
ลงแล้วเนาะภาคกลางเนาะ
ลงแล้วลงแล้วครับนะครับ
ค่ะหลายพื้นที่นะคะเตรียมเตรียมแล้วนะคะ
หลายพื้นที่นะ เตรียมรับมือนิดหนึ่งวันนี้ลมดีครับวันนี้ลม
ค่ะ
น่าจะมีช่วงเย็นค่ำนะครับ
อ๋อครับ
นครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าวันนี้บ่ายค่ำเตรียมตัวเลยใช่ไหมครับ
ค่ะคุณคุณเจเจเตรียมรับมือนะคะวันนี้เวลามีน้อยนะคะขอบคุณมากเลย
นะเตรียมเตรียมตัว อ่า ครับครับ
ค่ะค่ะขอรับสายกันต่อนะคะจากคุณอาหนุ่มน้อยเพชรบุรีค่ะ
ครับ อ่าครับ
สวัสดีค่ะคุณอาหนุ่มน้อยค่ะ
ครับ
ครับ
แหมมัน ดีนะพอเดินเริ่มก็ทางทิศตะวันออกมาแหละลัดตรงตก
<laughs> นะ
เอง ตอนนี้ก็ยังสลัวสลัวแต่ว่าก็มีเข้าหาเข่านะมันกระทะอะไรก็ไม่รู้เหตุผลอย่างนี้ก็
ครับ
คนอ่าวไทยเนี่ยนะมันมันยังไงพัดเข้าหาเอา
ครับ
เข้าทางตะวันตกกันนะ
ครับ
มันยังมีแบบนี้ไหมยังจะเอาฝนจะฝนบ้าง
ตอนนี้ ตอนนี้ยังเป็นลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้อยู่ครับคุณอาหนุ่มน้อยก็คือลมพัดเข้าหาทางตามแนวชายฝั่งภาคใต้ทางทางด้านตะวันออกเนาะ แต่ว่าลมทางตะวันตกก็มาเหมือนกันนะครับทางแก่งกระจานทางซีกพม่าเนี่ยติดชายแดนทางด้านประเทศเมียนมานะครับวันนี้ลมเหมือนมี พัดเข้าหากันได้อยู่ในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เริ่มมีฝนเข้ามาบ้างนะครับทางราชบุรีนะครับเดี๋ยวบ่ายๆน่าจะมากขึ้นกว่านี้ครับ
นะ
ครับ
ก็ เขาก็มองลักษณะก็ใกล้ที่พูดพูดจอหัวมานี่เหมือนใช้ก็ว่าจะมีฝนบ่ายค่ำแล้วนะ
ครับจะเริ่มมีลักษณะของลมเหมือนเป็นช่วงฤดูฝนนะ <laughs> นะครับ นะ
ก็วันคืนนี้วันอังคาร
ครับ
บ้านผมก็ได้ยี่สิบมิลนะ
โอ้นะเริ่มมีมาแล้วเนาะ ครับ
ในแกงสันแกงกระจานได้ห้าสิบเจ็ดมิลนะ
โอ้ครับ รู้สึกจะตกอยู่ทางทางแถว
ก็ใช้
เอ่อตาม
ตะวันตก
แนวภูเขาเนาะฝนส่วนใหญ่ครับ
กับกับบางทีไม่สะดวกกับวิทยุมันก็มันเป็นพร้อมกันหลายเครื่องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ฟังแล้วเดี๋ยวมันก็ดับยังไม่ได้ไปเปลี่ยนใหม่ก็
ครับ ครับ
ตั้งใจฟังเอาขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณอานะคะเดี๋ยวเราไปเจาะลึกในเรื่องเรื่องของฝนรายภาคกันค่ะเมื่อกี้ไปที่ภาคกลางค่ะเป็นไงบ้างคะภาคกลางวันนี้
ครับ ภาคกลางเองก็เช่นเดียวกันนะวันนี้ยังให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเน้นจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทสุพรรณบุรี
ค่ะ
อ่างทองอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีสระบุรีนะครับวันนี้ดูเหมือนลมใต้มีอิทธิพลค่อนข้างเยอะนะครับ
การกระจายตัวดีมากเลยนะคะหกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่วันนี้ฝนระวังฝนฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับช่วงนี้ครับ
ค่ะภาคตะวันออกล่ะคะ
ส่วนภาคตะวันออกเช่นเดียวกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเน้นที่ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและก็ตราดนะครับนครนายกด้วยนะครับวันนี้ฝนน่าจะมาตาม
ค่ะ
เวลาก็คือประมาณช่วงบ่ายสาม สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะเตรียมรับนะคะทีนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกรู้สึกว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นเลย
นะครับ ตอนตอนนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยเนื่องจากว่าสองวันที่แล้วเนี่ยเป็นลมตะวันออกนะครับส่วนใหญ่ก็ทำให้การกระจายของฝนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยเป็น
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่ง นะครับก็เป็นข่าวดีทั้งพี่น้องทั้งภาคใต้เนาะตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชลงไปเนี่ยนะครับก็เรียกว่าอาจจะเจอฝนแล้วล่ะตอนนี้นะครับหนักเบาสลับกันไปครับ
ค่ะ เจอฝนแล้วใช่ไหมคะ ตั้งแต่วันนี้ไปถึงเมื่อไหร่คะ
เอ่อจะมีความหนักอยู่ได้ก็คือวันนี้อาจจะมีอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับหลังจากนั้นลมก็อาจจะกลับมาเป็นลมใต้ลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ค่ะ อ๋อภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนี่ได้สองวันสิบสิบเอ็ดเหรอคะ
นะ สิบ สิบเอ็ดน่าจะอยู่มีฝนหนักได้อยู่
อ๋อจะมีฝน
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็น่าจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนี่ก็เน้นตั้งแต่ระนองพังงานะครับน่าจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะไฮไลท์สำคัญวันนี้นะภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์
นะ
ของพื้นที่เยอะเลยนะคะ
อ่าวันนี้เยอะหน่อยนะครับ จริงๆก็อยากให้มาเยอะนะแต่ก็ระวังนะครับที่มาเยอะๆเนี่ยถ้าตกหนักๆนี่ก็
ค่ะ
อาจจะเกิดอย่างที่เรียนนะครับว่าอาจจะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ค่ะต้องเฝ้าระวังด้วยนะคะ
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าตกหนักเกินนะครับร้อยมิลขึ้นไปเนี่ย ปัญหาก็คือว่ารับน้ำไม่ทัน
ระบายไม่ทัน
นะระบายไม่ทันนะครับ
นะ ทีนี้กรุงเทพและปริมณฑลค่ะผอคะ
วันนี้ยังมีโอกาสนะครับช่วงเย็นของกทมก็เริ่มมีแนวฝนเข้ามาแล้วล่ะวันนี้นะครับอาจจะเป็นกรุงเทพตอนบนๆอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
นะครับก็ให้
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเน้นจากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามานะครับ
ค่ะก็มีฝนทุกภาคนะคะท่านผู้ฟังน้อยมากต่างกันไปนะคะ
อ่า ครับน้อยมากต่างกันไปแต่ก็ดูเหมือน พยากรณ์นี่คล้ายๆกับจะเข้าฤดูฝนละนะครับเพราะนะครับ
ค่ะ
สี่สิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่า
อ๋อก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะเพราะว่า
เยอะนะ ครับ ก็
คาดการณ์
ครับถ้าเราคาดการณ์แบบนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงระยะนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงหนึ่งที่ถ้ามีฝนเข้ามาเนาะ กระจายดีๆเข้าไปนี่ก็อาจจะทำให้เราเข้าสู่ฤดูฝนอาจจะขยับได้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ ได้เร็ว นะคะจากที่สี่สัปดาห์ที่สี่
แต่อาจจะเป็นช่วงแรกๆอยู่ครับต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ระหว่างเปลี่ยนถ่ายอยู่นะครับบางวันฝนมีฝนเยอะบางวันแดดออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นเราพูดถึงเจ็ดวันข้างหน้าเลยดีไหมคะผอคะ
ครับ ในเจ็ดวันข้างหน้าเนี่ยก็ยังคงจะต้องติดตามนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่
ค่ะ
มีความเปลี่ยนแปลงมีความแปรปรวนในหลายปัจจัยนะครับโดยเฉพาะช่วงแรกเนี่ยจะเป็นลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้ยังมีอิทธิพลอยู่เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราดูจากทางด้าน มหาสมุทรแปซิฟิกก็มีมวลอากาศเย็นจากทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิกเบียดเข้ามานะครับก็เลยทำให้เกิดลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้นะครับลมใต้พัดปกคลุมนะครับก็จะมีอิทธิพลอยู่ได้สัก
ค่ะ
สองสาม วันนะครับจากวันนี้ไปถึงวันที่สิบสอง
ค่ะ
สิบสามนะครับแต่พอ สิบสี่ สิบห้าเนี่ยลมจะมีเปลี่ยนแปลงละอาจจะมีหลายทิศทางลมจะมีความแปรปรวนนะครับพอ
ค่ะ
สิบหก สิบเจ็ด เป็นต้นไปเนี่ย ก็จะมีลักษณะของลมที่พัดจากอันดามันมากขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่า เอ่อลมมันเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงพลมจะพัดจากทางด้านตะวันตกไปตะวันออกเพราะฉะนั้นฝนนี่ก็ยังคงมีอยู่ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องอยู่
อ๋อ พูดถึงทั้งสัปดาห์ก็ได้ฝนทั้งทุกภาคเลยใช่ไหมคะ
ก็ก็เกือบจะทุกภาคครับแต่ว่าบางพื้นที่ตอนนี้การกระจายอาจจะไม่เท่ากันเนาะอย่างในภาคเหนือเองก็อาจจะมีภาคเหนือตอนบนนะครับตอนนี้ยังตกอยู่นะครับแต่ว่าภาคเหนือตอนล่างอาจจะยังมาฝนยังมาไม่ถึง
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างกำแพงเพชรตากเนี่ยก็ยังถือว่ายังอยู่ในโซนที่ยังมีอากาศร้อนจัดอยู่แต่ว่าวันสองวันเนี่ยสภาพอากาศโดยรวมนี่ก็น่าจะเริ่มความร้อนน่าจะเริ่มคลี่คลายลงไป
ค่ะ อ๋อโดยภาพรวมแล้วทั้งเจ็ดวันเนี่ยมีฝน
ครับ ครับยังมีฝนต่อเนื่อง
ตลอด แต่ว่า
นะครับ
ไม่สามารถกระจายได้เต็มพื้นที่
ครับ
นะคะ
ดูแล้วแนวโน้มเนี่ยจะเป็นอย่างอย่างอย่างนั้นเพราะว่าเป็นช่วงที่เรียกว่าเปลี่ยนฤดูนะครับจะเป็นช่วงเปลี่ยนฤดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วง โอเค
แต่เราจะเข้าสู่หน้าฝนยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะอากาศนะคะเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงเจ็ดวันข้างหน้าแต่ว่าวันนี้นะคะไฮไลท์สำคัญก็คือทางภาคใต้ใช่ไหมคะ
ครับ ภาคใต้นะครับพี่น้องภาคใต้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับนอกจากระวังเรื่องของฝนตกหนักแล้วเนี่ยนะครับในช่วงเย็นค่ำนี้นะครับเราก็ระวังเรื่องของคลื่นลมด้วย
ภาคใต้จะมากสุด ค่ะ คลื่นลมด้วย
เพราะตราบใดที่ยังมีฝนฟ้าคะนองนะครับดูจากเมฆวันนี้เนี่ย
คลื่นลมแรงมากไหมคะ
ก็ยังอยู่ในเกณฑ์กำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่ในทะเลที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นลมมันจะสูงกว่าสองเมตรได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คงจะต้องระวัง
แต่ภาคเหนือก็ยังเห็นลมกระโชกแรงนะคะก็มีต้นไม้หักนะ
นะครับ ครับ เมื่อวานทางเชียงรายนะครับหรือพะเยาลำพูนเนี่ยก็ยังมีข่าวเรื่อง
ค่ะ ค่ะก็มียังมีเหตุการณ์ให้เห็น
ยังมีเหตุการณ์อยู่นะครับเพราะว่า
วันนี้จะมีโอกาสอีกไหมคะ
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่นะครับเพราะว่าภาคเหนือเนี่ยก็ยังอยู่ภายใต้ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ ตราบใดที่เราร้อนแบบนี้ใช่ไหมคะสภาพลมกระโชกแรงแล้วก็เหมือนพายุฤดูร้อนก็ยังเกิดขึ้นได้
ครับ ยังยังมีพายุฤดูร้อน ใช่ครับก็ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยที่ชัยภูมินะ
ค่ะฟ้าผ่าเนาะ
ที่ที่มีฟ้าผ่าเนาะก็เป็นที่น่าก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะเพราะว่า
ค่ะเสียใจกับ
บางทีเราก็หลบแล้วเนาะบางครั้งมันมันก็ไม่รู้จะหลบยังไงนะครับเนาะอาจจะมีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้น
ครอบครัวด้วย ค่ะ สื่อสื่อนำ สื่อนำนะคะเสียมจอบอะไรต่างๆอุปกรณ์การเกษตรพวกนี้ก็สำคัญ
ใช่ครับ เป็นไปได้แล้วก็ศัพท์มือถือที่เรามีเนี่ยนะบางทีเราก็อาจจะนึกไม่ถึงนะครับบางทีก็อาจจะเกิดเหตุแบบลักษณะแบบนี้ได้เพราะว่าช่วงช่วงช่วงนี้ฟ้าจะแรง
ค่ะ ค่ะต้อง ถ้าเกิดฟ้าฝนฟ้าคะนองนะคะเราอยู่ในที่นั่นที่ตั้งนะ
ครับ ครับ
เราก็ต้องปิดก่อนดีกว่านะคะเพื่อป้องกันชีวิตของเรา
นะฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้าจะแรงเพราะว่าช่วงที่อากาศร้อนจัดครับ
ค่ะเอาความปลอดภัยไว้ก่อน ค่ะอันนี้ก็คือลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็เจ็ดวันข้างหน้าค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่จะเกิดขึ้นนะคะเตรียมรับมือนะคะแล้วก็วางแผนดีๆนะคะทีนี้เราไปตอบคำถามที่เหลือแปดนาทีนะเราให้คำถามทาง
ครับ ครับ ครับ
Facebook กันเลย
นะ
คุณวิสิตนะคะคุณศิวลีคุณบุญรัตน์คุณตัวตุลนะคะคุณกัญญารัตน์นะคะทักทายเข้ามานะคะ
ครับ วันนี้มีผู้ชมเข้ามาเยอะเหมือนกันพอสมควรนะ
ค่ะเยอะที่แรกๆเจ็ดร้อยกว่านะคะหายไปทานข้าวแล้วอีกสองร้อย
นะ ครับ นะครับ ครับนะ
คุณกัญญาพัฒน์นะคะบอกว่าฝนกรุงเทพจะมาเมื่อไหร่
ครับ ฝนกรุงเทพช่วงเย็นนะช่วงเย็น
ค่ะ
นะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับ กรุงเทพพี่น้องชาวกทมก็เตรียมรับมือนะครับ
ค่ะ คุณนุกเกอร์ประจวบโดนแน่ๆโดนแน่ๆใช่ไหม
อ่า ประจวบชุมพรนะครับ ใช่ครับ
เป็นแนวเลยใช่ไหมคะ
อ่า ตอนนี้ดูเหมือนกลุ่มฝนเนี่ยกำลังขึ้นเข้าหาฝั่งนะครับ
ค่ะคุณสุขศรีด้วยคุณวิสิตนะสมุทรสาครจะมีฝนช่วงบ่ายใช่ไหมครับ
ครับ อ่า เย็น เย็น อ่า บ่าย บ่าย ช่วงบ่าย ตอนนี้ก็เริ่มมีการก่อตัวแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าช่วงบ่ายถึงเย็นก็อาจจะมากกว่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะทักทายพี่ธีระนะคะแล้วก็ไปที่กำแพงเพชรบอกว่ากำแพงเพชรจะมีฝนตกไหมครับ
ครับ เอ่อ มีโอกาสอยู่นะครับ ภาคเหนือวันนี้การกระจายให้ดีนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็กระจายในหลายๆจังหวัดนะครับ
คุณวัฒนาอุบลราชธานีวันนี้จะตกหนักไหม
ก็วันนี้ยังเป็นฝนเล็กน้อยปานกลางครับ
คุณสุพันธ์บอกว่าเมื่อไหร่จะเข้าหน้าฝน
ครับ อ่า ใจเย็นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ลมเปลี่ยนทิศทางการกระจายของฝนให้ดีกว่านี้ก่อนนะครับ
<laughs> คุณนัท
ก็น่าจะประมาณสักสัปดาห์ที่สี่ครับ อย่างน้อยๆนะครับ
ค่ะคุณนิตยานะบอกว่าฝนจะตกไหมคะวันนี้
วันนี้ตกแน่นอนครับ ไม่รู้อยู่พื้นที่ไหนเนาะ
ไม่ไม่ให้วันไม่ให้สถานที่มา
ไม่ไหวเนาะ แต่ถ้าเป็นกรุงเทพนี่ก็น่าจะเตรียมรับมือนิดนึงนะครับช่วงเย็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณมุทิตานครพนมจะมีฝนไหมคะ
อ่า มี มีนะครับ วันนี้ทางอีสานนะครับ ถึงแม้จะ
ค่ะ
เอ่อ ให้ทางด้านตะวันตกเยอะหน่อย แต่ว่าอีสานทางซีกตะวันออกก็ยังมีโอกาส
ค่ะคุณสมพิษรายงานเข้ามานะคะจากชุมพรบอกว่าตอนนี้มีฝนตกเล็กเล็กน้อยเท่านั้นนะคะจะมีฝนหนักไหมถามหาฝนหนัก
ครับ ครับ อ่า อ๋อ เล็กน้อยเนาะอืม เอ่อ ช่วงค่ำนะ ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่ง
ค่ะ
เพิ่งเริ่มเนาะ เพิ่งเริ่มเข้าหาฝั่ง
ค่ะไปกลับไปอีสานต่ออุดรธานีเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ อุดรธานีก็ยังมีโอกาสนะครับ ลักษณะลมพัดไปหาอยู่นะครับ นำเมฆนำความชื้นมีเยอะอยู่วันนี้ครับ
ค่ะทักทายพี่เสน่ห์พี่กินเกียรตินะคะคุณพรนะคะจากนครสวรรค์นะคะบอกว่าอำเภอก้าวเลี้ยวจะตกไหมร้อนแย่แล้ว
ครับ ครับ วันนี้น่าจะเป็นช่วงเย็นนะ แต่ถ้ายังน้อยอยู่นะครับ ยังน้อยอยู่ทางภาคเหนือนะครับ
ค่ะ ทักทายคุณสมิลาคุณสุพันธ์ทบโคตรบอกว่านาเชือกจะมีฝนไหม
นาเชือกวันนี้ดูเหมือนจะให้แค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง
ค่ะ มหาสารคาม
นะ ให้เล็กน้อยครับ
อ้าวเพชรบุรีจะถึงไหมครับ
เพชรบุรีถ้าเป็นตามแนวลมแบบนี้นะครับ น่าจะอยู่แถบประจวบเนาะ เพชรบุรีอาจจะยังตามแนวชายฝั่งมีโอกาส
ค่ะ
หรือว่าเป็นทางเขื่อนแก่งกระจานนะครับ
ค่ะ เมื่อคืนนี้กำแพงเพชรฝนตกค่ะเย็นชื่นใจ
ครับ อืมน่าชื่นใจเนาะเริ่มมาเรื่อยๆ
วันนี้มีต่อไหม
ยังมีต่อนะครับ
ค่ะ
อาจจะยาวๆไปนะครับ
คุณรัชพลบอกว่ากินหญ้ากับกินเหล้าค่ะเพราะว่าพ่อโคนะคะ
<laughs> ครับอ๋อครับ
แล้วก็อุดมสมบูรณ์เนาะ
ครับ
ทักทายคุณนราทิพย์นะคะคุณกันนิกาวันนี้ศรีสัชนาลัยสุโขทัยเป็นไงบ้าง
ยังมีเมฆอยู่นะครับ ตอนช่วงบ่ายค่ำนะระวังฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับ
ค่ะ อุดรมาใช่ไหมคะวันนี้
มา มาครับ อาจจะเป็นช่วงเย็นนะครับ อุดร
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ชลบุรีนะช่วง สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีฝนตกปานกลางครับดอกหนองไม้แดง
อืม เอ่อถ้า ที่พัทยาตอนนี้ก็มีเนาะ
ค่ะ ลงมาใช่ไหมคะ
หลายๆพื้นที่ครับ เริ่มมาแล้วนะครับ
พัทยาชลบุร
บ้านบึง
ี
นะครับแต่ก็เป็นฝนเล็กน้อยปานกลางครับ
บ้านบึงนะคะกำลังบรรเลง ค่ะ ชัยภูมิพิกัดไหนบ้างจะมีฝนตกคะให้พิกัดหน่อย
เอ่อชัย ชัยภูมิเนี่ยจะอยู่ทางด้านแถวจตุรัสเนาะอำเภอเมืองนะครับเทพสถิตทางด้านเนี้ยครับ
ค่ะ แถวนั้นต้นไม้เยอะเนาะ
นะตอนนี้ป่าชุ่มชื่นดี
ค่ะ คุณอนันต์ให้กำลังใจมาคุณตังเมบัวชุมชัยบาดาลลพบุรีจะมีฝนไหมคะร้อนจัดค่ะตอนนี้
นะครับ ครับ อ่าร้อนยังร้อนอยู่เนาะกลางวันเนี่ยนะครับแต่ว่าบ่ายน่าจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ คุณแดงอยู่ที่ลำพูนนะคะรายงานเข้ามาว่าเมื่อวานนะคะเจอพายุฤดูร้อนนะคะ
ครับ อืมนะ
รุนแรงมากเสียหายมากเลยวันนี้จะมีอีกไหมลักษณะแบบนี้
ครับ อาจจะรุนแรงน้อยกว่าเมื่อวานนะครับแต่ยังมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองอยู่ครับ
ค่ะ แถวอยุธยาเสนาบ้างค่ะเป็นไงสถานการณ์ฝน
เอ่อวันนี้ยังให้อยู่เนาะภาคกลางเมื่อกี้นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับภาคกลางวันนี้ครับ
ไปจันทบุรีกันบ้างบ้านโป่งน้ำร้อนเป็นไงบ้างคะ
ครับ บ้านโป่งน้ำร้อนวันนี้ภาคตะวันออกก็ยังมีโอกาสเนาะแต่ว่าจะเป็นนครนายกปราจีนนะครับไปเป็นส่วนใหญ่ทางด้านนั้นนะครับ
ค่ะคุณพูนสุขนะบอกว่าเพชรบุรีจะถึงไหมครับ
เพชรบุรีเนี่ยยังก้ำกึ่งอยู่เนาะเออถ้าเกิดว่าลมที่มันแรงส่งขึ้นมาตอนนี้ก็น่าจะถึงครับ
ก้ำกึ่งอยู่เนาะ ค่ะ สามนาทีกับคำตอบเยอะแยะนะเราต้องทำให้เต็มที่นะมีการเลทได้ไหมคุณอีทใจดีหน่อยไหมให้เลทได้สองนาทีอ่าโอเคน่ารักมากคุณสายานอำเภอพระแสงวันนี้จะมีฝนตกไหมครับ
ครับ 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 <laughs> อ่าเริ่มมีเข้ามาแล้วนะตอนนี้สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระวังฝนตกหนักด้วยนะครับช่วงเย็นครับ
สุราษฎร์ ค่ะไปถามถึงวันอังคารที่จะถึงนี้เพชรเพชรบุรีจะมีถึงจะมีฝนไหมคะ
ครับ เพชรบุรีวันอังคาร
อังคารที่สิบสี่จ้ะ
อังคารดูฝนจะน้อยลงนะครับวันที่สิบสี่นะครับช่วงนี้วันที่สิบ
ค่ะ
สิบเอ็ดเนี่ยน่าจะมีเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะทักทายพี่วันวิภาคุณพี่นิพนธ์ด้วยนะแบบนี้ร้อนอีกแล้วครับที่โคราชจะมีฝนไหม
ครับ ครับ อ่าร้อนๆอย่างเงี้ยฝนฟ้าคะนองมานะครับ
เตรียมเกาะกลาง
นะระวังนะครับครับ
เนาะ เตรียมเลยนะคะ
ตอนนี้เริ่มมีลมพัดเข้าไปหาแล้วนะครับ
ค่ะพี่วิไลนครสวรรค์มีไหม
นครสวรรค์ก็ยังคงได้เป็นช่วงบ่ายครับ
ค่ะทักทายคุณมงคลนะคะสระบุรีล่ะคะ
นะ ครับ เช่นเดียวกันนะสระบุรีลพบุรีในช่วงเย็น เย็นค่ำนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะสุรินทร์จะมีกี่เปอร์เซ็นต์คะวันนี้เยอะไหม
ครับ วันนี้ยังให้ทางอีสานน้อยอยู่นะครับก็ทางสุรินทร์บุรีรัมย์นี่
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เชียงรายล่ะคะตอนนี้ร้อนมาก
เชียงรายก็มีเมฆเยอะนะวันนี้ช่วง สายที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการก่อตัวของเมฆฝนฟ้าคะนองนะครับคาดว่าค่ำๆน่าจะมีฝนเข้ามา
ค่ะนครพนมมีโอกาสไหม
เช่นเดียวกันนะนครพนมนะครับนะ ติดทางอีสานตอนบนเนาะ
ค่ะเมื่อเช้าตกที่ปากพยูนนะคะรายงานเข้ามาคุณปรินนะคะขอบคุณมากเลย
ครับ ปากพยูนนี่นครศรีเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม
กรุงเทพหนองจอกเป็นงี้เป็นไงบ้างมีลุ้นไหม
ครับ หนองจอกก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับวันนี้ทางแต่ว่าจะเป็นกรุงเทพตอนบนเนาะ
หนองแขม อ่าหนองแขมบางแค
เอ่อหนองแขมบางแค
หลักสี่
หลักสี่ดอนเมือง
ดอนเมืองมีลุ้นนะคะ
ครับ น่ามีลุ้นอยู่
อ่าเอาใจหน่อยเอาใจหน่อยมะปริมณฑลล่ะคะ
ครับ ครับ ปริมณฑลก็อย่างสมุทรสาครสมุทรสงครามด้วยครับ
ด้วยไหม อ่ ทีนี้เราขอไล่เป็นภาคกันแล้วกันนะคะท่านผู้ฟังถ้าเกิดไล่จังหวัดวัดเนี้ยก็อยากจะไล่ให้ทุกคนเลยแต่ว่าโอกาสนะเวลาไม่พอ
ครับ ครับ
ก็ให้ผอ.เนี่ยพูดถึงฝนวันนี้เป็นภาคๆไปเลยค่ะ
สรุปภาพรวมเนาะ คือถ้าเป็นในภาคที่ยังมีโอกาสก็คือให้เกือบจะเท่ากันนะ คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าภาคที่ให้เยอะหน่อยก็คือภาคใต้นะ อาจจะเยอะหน่อยภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ระวังฝนตกหนักไว้ด้วยนะครับ ส่วนภาคอื่นๆก็ระวังฝนฟ้าคะนอง เพราะว่าช่วงนี้อากาศยังร้อนอยู่นะครับ ส่วนอีสานเนี่ยจะเน้นอยู่ทางซีกตะวันตกอย่างชัยภูมิ โคราช บุรีรัมย์นี่มีโอกาสนะครับ ขอนแก่น เลยนะ หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานีนะครับ
ค่ะ
อันนี้ทางอีสานนะ ส่วนในกรุงเทพมหานครวันนี้ก็ลุ้นนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่เราให้อยู่ จะเป็นกรุงเทพตอนบนนะครับ
ค่ะ นะคะเตรียมรับมือนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวจบไลฟ์นะคะเดี๋ยวดีเจพินพินก็จะ
ครับ ครับ
โพสต์ในส่วนของไว้ใต้ไว้ใต้ข้อมูลไว้ใต้ ไว้ใต้ข้อมูลที่ที่ท่านผู้ฟังเนี่ยส่งคำถามเข้ามาไว้ให้นะคะแล้วก็เตรียมมาอ่านย้อนหลัง
ครับ ครับ
นะคะจะลงให้ไว้เป็นภาคๆเลยในภาคนั้นน่ะมีการกระจายตัวเท่าไหร่แล้วก็มีจังหวัดไหนบ้างแต่ว่าจังหวัดที่เราให้ไว้อะท่านผู้ฟัง
ครับ นะต้องมา
แต่ว่าจะไม่ได้ปูพรม
ใช่ครับ
ทั้งจังหวัดใช่ไหมคะผอ.คะ
เป็นตัวแทนเนาะ เนื่องจากว่าสถานีเราไม่
ค่ะ
ไม่มีทุก ทุกอำเภอ
ค่ะ
นะครับ ก็เลยจะต้องใช้เป็นสถานีจังหวัดแทน
เมื่อไหร่ที่เรามีงบประมาณเจาะไปวางตรงอำเภอตรงตำบลนะ
นะครับ นะ เราจะได้รู้ว่าตกไม่ตกเนาะ
เมื่อนั้นแหละท่านผู้ฟังนะคะเราก็จะรู้ปริมาณการตรวจวัดนะ
นะครับ ครับ ครับ
แต่ทีเนี้ยเรามีไม่ถึงสถานีเรามีกี่ร้อยสถานี
เรามีอยู่ทั้งหมดถ้าเป็นทางการตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ค่ะ
สถานี ถ้าเป็น เอ ดับเบิลยู
ค่ะ
เอส ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด สถานี
ค่ะยังไม่ครอบคลุมค่ะนะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ใช้ข้อมูลในด้านต่างๆ
ครับ ครับ อ่าเป็นตัวแทน
ในการประมวลผล
ครับ
นะคะทั้งโมเดลทั้งอะไรบ้างคะผอ.คะ
ก็หลาย หลาย อ่า ชนิดนะครับ
หลายชนิดนะคะประกอบกันเป็นคำพยากรณ์อากาศนะคะที่ลงสู่พี่น้องประชาชนยังไงก็ต้องมาติดตามกันต่อเนื่องนะคะเพราะว่าตอนนี้ผอ.บอกว่ากำลังเข้าสู่ในช่วงของฤดูฝนเนี่ย
ครับ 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 ช่วงเปลี่ยนแปลง นะ
ช่วงพรีมอนซูนใช่ไหม
ช่วงนี้จะเป็น
ช่วงการเปลี่ยนแปลง
ช่วงที่พยากรณ์จะเรียกว่ามีความท้าทายมาก
ความท้าทายความยาก
<laughs> ครับ ความยาก
ใช่ไหมคะ
นะครับ เพราะตัวแปรแต่ละตัวเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
อันนี้จะไม่มีรูปแบบที่ชัดเจน
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทำให้พื้นที่ที่ฝนที่เราคาดการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ นะครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ออกตัวแทนว่าจะพยากรณ์นะครับแต่ว่าสภาพอากาศเขตร้อนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่ได้ออกตัวใช่ไหม
เพราะว่าตราบใดก็ตามที่มันลมมันมีเปลี่ยนทุกวินาทีนะครับที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย
ค่ะ
เพราะการยกตัวลอยตัวเนี่ยมันจะเกิดมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอครับ
เรารายงานเมฆเห็นเมฆบนภาพถ่ายดาวเทียมแล้วใช่ไหมคะว่าช่วงเช้าช่วงกลางวันทีเนี้ยมันก็มีอากาศเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะ
นะ นะครับ มันจะมีกลับไปกลับมาอยู่ อ่า ครับ
เพราะทิศทางลมนั่นเองนะคะก็
ครับ ขึ้นอยู่กับลมนะครับ
ค่ะขอบคุณผอ.สมควรต้นจานนะคะผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศนะคะที่มาอัปเดต
ครับ
เรื่องอากาศเนี่ยมาให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับฟังในช่วงเที่ยงของวันนี้นะคะแล้วก็เป็นการรายงานสดนะคะแล้วก็อากาศที่จะอัปเดตลงไปก็เป็นช่วงเวลาเที่ยงนะคะไม่ใช่ช่วงเช้านะคะเราพยากรณ์อากาศตั้งแต่
ครับ ครับ นะ เที่ยงวันนี้ถึงเที่ยงอ่า
ตีห้า นะคะตีห้า
มีสี่เวลา
เวลาแรกนะคะตีห้าที่สองก็ตอนเที่ยงนะสามก็จะเป็น
ครับ ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็
ครับ
สุดท้ายก็ห้าทุ่มยี่สิบสามนาฬิกา
ครับ ครับ
นะคะฝากมาติดตามนะคะแล้วก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะวันนี้ดีเจพินพินแล้วก็ดีเจอีทอำนาจนะคะแล้วก็ผอ.สมควรต้นจันทร์ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมอุตุนิยมวิทยา รู้เร็ว รู้ทัน รู้ป้องกันภัยธรรมชาติ
เกิดเป็นผู้หญิงนี่แสนลำบากใจจริงๆนะเธอ
อ้าวทำไมล่ะเธอ
ก็อย่างที่ฉันเป็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ปวดท้องน้อย ปวดบั้นเอวทรมานจริงๆ ซื้อกาโน่หน่อย